สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ วันนี้มารีวิวเวฟร้อยท้ายแหลม หรือว่าเวฟร้อยยูบอก หรือว่าเวฟร้อยปีห้าศูนย์ของแท้เลยนะครับ ปกติได้ได้รถรุ่นนี้มาจะเป็นปี เป็นปีสี่เก้าบ้างห้าเอ็ดบ้างห้าสองบ้างครับแต่ว่าเวฟร้อยยูบอกคันนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเลยนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบเครื่องดีภาษีหกเจ็ดนะครับ สามารถว่าต่อภาษีใช้งานได้เลยนะครับ รถคันนี้เป็นเป็นรถข้าราชการนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ต้องขออภัยนะครับในในการปิดป้ายทะเบียนนะครับแต่ว่าบอกได้แต่ว่าเป็นรถแถวแถวบ้านเรานี่แหละนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับเป็นรถเดิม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 และเดิมพร้อมด้วยเดิมนะครับ อ่ายูบอกไม่หักสามจุดไม่เชื่อม ไม่เคยติดพ่วง เครื่องไม่เคยแกะ ไม่ลื่นไม่หอนไม่ควัน ระบบต่างๆใช้งานได้ครบนะครับเข็มไม้ไฟเลี้ยว ไฟเบรกแตรใช้งานได้นะครับใครซื้อรถใหม่สมัยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบไม่ทันนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสแล้วครับพี่น้อง ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่ นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับเดิมแท้ๆเดิมทุกอนูเลยนะครับเข็มไม้ใช้งานได้ปกติเข็มน้ำมันก็ใช้งานได้ปกติไฟเลี้ยวใช้ได้ไฟเบรกใช้ได้แตรใช้ได้มือโช้คก็ยังใช้ได้นะครับแฮนด์เดิมตุ้มปลายแฮนด์เดิมนะครับสัญลักษณ์ต่างๆก็มีนะครับกุญแจใหญ่นะครับเบาะก็ล็อกได้นะครับเบาะก็ล็อกได้ยูบอกไม่หักนะครับสัญลักษณ์ต่างๆก็ก็ยังอยู่นะครับเครื่องดีแบตมีแตรดังนะครับโดยรวมๆก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ล็อกแล้วนะครับ บางคนก็ว่าเห็นแต่มือคนขนนะ <laughs> ก็สิตรงนี้แหละเนาะ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง บังโซ่แท้ติดรถ นะครับ ถ้าถ้าเราซื้อใหม่มันจะไม่มีตัวนี้นะครับ ซี่ลวดเดิมแท้ติดรถวงล้อเดิมแท้ติดรถ นะครับ ไม่ไม่เชื่อมนะครับ ขาเกียร์แกนเกียร์แกนสเตอร์ไม่เชื่อมน็อตไม่เคยแกะนะครับ เซียนทั้งหลายก็ดูเลยนะครับ ชุดสีแท้ติดรถก็มีรอยขูดขีดตามกาลเวลาตามการใช้งานนะครับ ล้อหน้าก็แท้ติดรถนะครับ วงล้อที่ลวดแท้ติดรถนะครับเครื่องแห้งๆเดิมๆใสๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีเขม่านิดนึงนะครับเนื่องจากว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ มีห้อยเปลี่ยนกับสิมี ยางนี่แหละครับ เบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกติ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเครื่องเดิมกรองเดิม คาบูเดิมนะครับ ภาษียี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับสามารถต่อใช้งานได้เลยนะครับชุดสีตามสายตาก็ไม่เห็นมีแตกหักนะครับก็แน่นๆอยู่นะครับ แต่ว่าไม่มีแตกหักแต่มีรอยขูดรอยขีดตามการใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ว่าจะออกมาดีไหมระบบต่างๆจะดีไหมอุ้ยมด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  โอ้ยมดกัดเยอะเลย โอ้ย มดคือหลายแต่ว่า ขออภัยด้วยครับพี่น้อง นี่นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับ หมดแดงดินกัดครับ หมดแดงไฟ <laughs> นี่นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับกับมุมให้ให้ชมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครซื้อรถใหม่ไม่ทันก็ติดต่อมานะครับ ยังมีโอกาสนะครับรถปีห้าสิบของแท้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โฟกัสไม่ได้ ท่อแห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เครื่อง เดิมๆดีๆเงียบๆนิ่มๆเครื่องดีขาดีไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันไม่อืด วิ่งออกดี บิดฟงจ้ากจ้ากเลยพี่น้อง ผู้ใดหาใส่งาน แม่นผู้บ่ยื่นนี่ตายป่าหมดแล้ว เบียบมันทนเถอะเด้ครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เปิดไฟนะครับ ไฟหน้านะครับไฟหน้าไฟต่ำไฟสูง ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟท้าย นะเดี๋ยวลองไฟเบรกให้ดู ไฟเบรกนะครับ ไฟเลี้ยว แตร ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เครื่องก็ประมาณนี้ระบบต่างๆก็ประมาณนี้ ระบบต่างๆใช้งานได้ สมบูรณ์ ทุกทุกระบบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มไม้ไฟเลี้ยวไฟเบรกแตรนะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนิดนึงนะครับ เวฟร้อยยูบอก ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เอกสารเล่มชุดโอนครบคันนี้ราคา หมื่นแปดพันเก้า นะครับ พี่น้องสนใจคัน สนใจจะแลกจะเปลี่ยนจะแลกจะเทิร์น ติดต่อสอบถามต่อรองได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่ นะครับ โดยส่วนตัวของผมนะครับ รถ มอเตอร์ไซค์ เป็นส่วนมากนะครับ คือถ้าเราซื้อมาบางคนว่าซื้อมาแต่โค้งนะเก็บงานใหม่จากโค้งนะเขาสิได้ยินกันหลายๆนะครับ รถเก็บงานใหม่นะ ตามที่ผมเคยซื้อเคยใส่มานะครับรถเก็บงานใหม่นั่นสวยใสนะครับแต่ว่ามันใส่งานบ่ทนเด้ ก็บ่ฮู้ว่าด้วยเหตุประการใดก็บ่ฮู้นะครับฮู้แต่ว่ามันบ่คือของแท้ที่ติดรถนะครับ แม้นว่าเฮาเฮาจะใส่ของแท้หมดก็ตามนะครับ มันจะบ่คือของแท้ที่ว่าติดมากับรถนะครับคันของแท้ติดมากับรถก็คือของแท้นะครับพี่น้อง นี่คือเรื่องจริงนะครับผู้ใดเคยใส่รถก็สิฮู้จักอยู่ดอกว่าถ้าของแท้ติดมากับรถนี่ก็คือของแท้นะครับ คือจังคือจังคันนี้นะครับอะไรแท้ทุกชิ้นนะครับใส่งานยาวๆเลยนะครับถ้าแม่นผู้ประหยัดใส่ใส่เป็นเปลี่ยนยางสม่ำเสมอเปลี่ยนโซ่สม่ำเสมอ ที่สำคัญสำคัญคือรักษาน้ำมันเครื่องสม่ำเสมอแล้วก็ขี่ไปไร่ไปนาธรรมดาบ่แบบว่า บ่บ่ให้วัยรุ่นยืมบ่ให้คนยืมบ่ให้ไปอัดบ่ให้ไปทางจังซี่นะครับใส่งานมือเดียวจังซี่นี่โอ้ยผมว่า เป็นสิบยี่สิบปีเลยนะครับสำหรับเวฟนี่นะครับมันใส่ทนอีดีเลย บัดนี้ความประหยัดน้ำมันมันนี่นะครับตามสเปคมันก็ ว่ามันเจ็ดสิบหกกิโลในต่อลิตรมันมันประหยัดแฮงเลยครับ จังว่ามันใส่งานคุ้มค่านะครับ ผู้ใดหา ซื้อก็บ่ได้ซ่อมนะครับไปก็ใส่งานได้เลยนะครับภาษีก็บ่ขาดนะครับมีข้อดีหลายอย่างนะครับ บ่แม่นภาษีบ่ขาดภาษีขาดบ่เกินจังซี่นะครับภาษีขาดหกเจ็ดเฮาก็ไปต่อหกแปดต่อหกเก้าจังซี่นะครับถ้าเพิ่นเก็บปีละร้อยก็สองร้อยจังซี่นะครับเฮาก็ให้ไปโอนจังซี่นะครับ หรือพี่น้องผู้ใดสิให้โอนให้ นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองแปดหนึ่งสองห้าเก้าสี่นะครับ บางท่านบางคนนะครับโอ้ยดนๆยังไปโอนจังซี่อันไปก็เจอมิจฉาชีพแน่บางเทื่อก็เจอเจอเจ้าหน้าที่ เพิ่นเพิ่น บางคนเจ้าหน้าที่บางคนก็มีอคติกับ อ่ากับลูกค้ากับประชาชนนะครับก็สิมักใส่หยองๆแยงๆใส่จิกลิกจอกหลอกบอกจังซั่นจังซี่นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่บางคนก็ดีแสนดีนะครับ ว่าแม่นเพิ่นจับมือเฮ็ดจับมือทำเพิ่นก็ดีเด้ครับก็ก็ดีนะครับแต่ว่าแล้วแต่เฮาสิไปพ้อถืกจังซี่นะครับถ้าไปถืกคนดีก็ดีนะครับผม ก็ง่ายนะครับก็ถืกคนบ่ดีก็ยากนะครับบางคนมันก็ไปพุ่นมันว่าจังซี่เลยนะเว้าก็บ่ม่วนนะครับเว้าปานเสียมกุดจี่ปานนั้นก็ได้ไปเป็นเจ้าหน้าที่ <laughs> เอาประมาณว่าผู้ใดอยากให้โอนให้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผู้ใดสิแลกสิเทิร์นก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ รถคันนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจหารถสวยๆเดิมๆดีๆไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถคันนี้เป็นรถข้าราชการอ้อมๆแอ้มๆเฮานี่แหละครับพี่น้อง ก็ให้เกียรติเพิ่นก็เลยบ่บ่ได้เปิดป้ายนะครับถ้าผู้ใดอยากรู้ก็ ทักมาโทรมาจังซี่ก็ได้นะครับแต่ว่ารถใสสะอาดรถบริสุทธิ์นะครับ ก็รถแถวๆเฮานะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ เดี๋ยวเฮามาอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับผม คลิปก่อนหน้านี้ผมก็มารีวิวเวฟร้อยคันสีแดงนะครับเป็นเวฟสตาร์ทมือนะครับตอนนั้นก็ภาษีหกเก้านะครับเอกสารเล่มจุดโอนครบตอนณตอนนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ คลิปก่อนหน้านั้นผมก็รีวิวสามคันนะครับก็มีโซนิกสตาร์ทมือแล้วก็มี ก็มีโซนิกสตาร์ทมือ สตาร์ทเท้านะครับภาษีหกแปด คันนั้นก็ยังยังอยู่ นะครับ แล้วก็อีกคันต่อมานะครับก็ เป็นกอริลลานะครับ กอริลลา เอ้ยเป็นเป็นแดกนะครับ เป็น รถคลาสสิกนะครับ คันนั้นก็ยังอยู่คือกันนะครับพี่น้อง พี่น้องมาคันใดสนใจคันใดก็จังค่อยติดต่อสอบถามมานะครับหรือว่าเลื่อนไปเบิ่ง คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับผมก็ลงไว้ให้พี่น้องชมอยู่นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเป็นเวฟร้อยยูบ็อกคือกันนี่แหละครับ คัน คันสีดำนะครับคันสีดำหล่อทองคันนั้นสตาร์ทมือนะครับ คันนั้นก็ยังอยู่คือกันนะครับ พี่น้องมาคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมานะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับเบอร์โทรติดต่อกับศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับส่วน คลิปก่อนหน้านั้นผมรีวิวบีดนะครับก็ปิดไปแล้วนะครับสำหรับบีดก็ขอบคุณพี่น้องทางระยองชลบุรีหลายๆนะครับที่ วางใจใส่บริการครับผม คลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมก็รีวิวแดดนะครับส่วนแดดขั้นสวยขั้นงามก็ยังยั่งอยู่นะครับ พี่น้องมาขั้นใดสนใจขั้นใดก็เลื่อนๆเบิ้งนะครับถ้าอยากเบิ้งคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ลงไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ ทุกขั้นที่ผมบอกมานี่ผมลงคลิปให้พี่น้องได้ชมไว้เมื่อทุกขั้นนะครับแดดก็มีสองขั้นนะครับแดดตาเพชรปีสี่สิบแล้วก็แดดแดดนิว ตัวใหม่แท้นะครับภาษีหกแปดนะครับพี่น้องก็ไปเลื่อนๆเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นี่เมื่อนี้ก็จะขออำลาพี่น้องไปที่เพียงเท่านี้นะครับมือใหม่วันหน้าจังจากหอนมากคือเก่านะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบและผู้อุดหนุนทางช่องทุกๆคนนะครับและผู้ติดตามทุกทุกท่านนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ